เราได้ยินได้อย่างไร ก็เพราะว่ามีคนพูด เราถึงได้ยิน โอ้ ไม่ใช่ค่ะ ล้อเล่น แน่นอนว่าการได้ยินนะคะ เป็นหนึ่งในประสาทสัมผัสทั้ง 5 ซึ่งการได้ยินเนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยนะคะ เราสามารถตอบสนองได้ตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่ แล้วเราได้ยินได้อย่างไรล่ะ โดยหูของเรานะคะ สามารถแบ่งโครงสร้างออกได้เป็น 3 ส่วน ได้แก่หูชั้นนอก หูชั้นกลาง และก็หูชั้นในค่ะ โดยหูชั้นนอกนะคะ จะประกอบด้วยใบหู ช่องหู ส่วนหูชั้นกลางนะคะ จะประกอบด้วยเยื่อแก้วหู แล้วก็กระดูกชิ้นเล็กๆ 3 ชิ้น ก็คือกระดูกค้อน กระดูกทั่ง และก็กระดูกโกลน โดยกระดูกหูทั้ง 3 ชิ้น จะมีปลายข้างหนึ่งเชื่อมกับเยื่อแก้วหู ส่วนปลายอีกข้างหนึ่งจะเชื่อมกับหูชั้นในค่ะ ดังภาพเลย และหูชั้นในนะคะ หรือที่เราเรียกว่าโคเคลีย ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับก้นหอย ภายในหูชั้นในหลักๆจะประกอบไปด้วยของเหลวและเซลล์ขนขนาดเล็กๆ เพื่อไม่ให้งงก็ดูภาพประกอบไปด้วยเลยนะคะ เมื่อเสียงเดินทางผ่านช่องหูจะเกิดการสั่นสะเทือนที่เยื่อแก้วหูของเรา เมื่อเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นของเหลวที่อยู่ภายในหูชั้นในก็จะเกิดการเคลื่อนไหว และเซลล์ขนก็จะเคลื่อนไหวตามไปด้วย เซลล์ขนนี่แหละค่ะจะทำหน้าที่แปลงสัญญาณและส่งสัญญาณประสาทไปยังสมองของเรา เพื่อแปลความหมายของเสียงที่เราได้ยิน สุดยอดเลยเนาะ ร่างกายของเราเนี่ยต้องทำหน้าที่หลายอย่างมากเลยค่ะ กว่าที่จะแปลความหมายให้เราเข้าใจได้ แต่ตอนที่เขาบอกว่าไม่รักเรา ทำไมเราถึงไม่เข้าใจ แปลกเนาะ หากใครสงสัยหรือต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ